สวัสดีค่ะสองเพจแม่ลูกตั้มจินกับพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดเวียกเมียค่ะพี่น้องสิมาสโลล่ำสู่พี่น้องฟังจักหน้อยเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดเวียกเมียยังมื้อแลงมาสิล่ำบาดนี่มันสิเมียก็เก่าอยู่บ่เหรอคือมันสิมีแห้งก็เก่า <coughs> ลมไว้ไว้ไกล ถึงทันว่าสินฝนไกลดินแทบแห่งง่าย <coughs> ละใจเอ้ยใจมาคือไม่ผาดหัวใจ เอ้ยกะวางกะเวง พี่เอ้ยพี่ น้องเสียดายเจ้าเดเหลือแห้งหักอยากนอนแฝง ถึงว่าสมความแพงน้องบ่ชิงชังอาย ปีเก้าหมายเบิดเคือนอ่อนขอเตือนส่งให้พี่ ใน วาระดิถีปีไม่มาหอดแล้ว มองเห็นฟ้า อันแจ่มใส เอ้ย ว่าในวาระติถีขึ้น ปีใหม่ เมื่อพี่ไกลจากนุช สุขสุดแสน ลืมเถิดนะพี่จ๋า คำว่าแฟน พี่สุขแสนน้องระทมคมหัวใจ ท่านว่าไกลไปได้มกราขอเอิ้นสั่งละคือสิจังนอบ่ได้เอเอไปคุณนา อย่าห่วงหลังหัวลอยวางโอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้ยละนะ ใกล้จะสิ้นธันวามกราก็จะเข้ามาเยือนเสียแรงนับวันเดือนจนแปลเปลี่ยนเข้ามาถึงปี รอรอรอเฝ้ารอความหวังที่มีธันวาเดือนท้ายของปีรักที่มีก็จางหายไปไกลกับน้องอย่ามองเด้อชายให้อายมีมังรับความมั่งคั่งดังขึ้นกว่าเดิมสู่แรกเริ่มตามสั่งมันทอบ่เหมาะกับชายนายมันสายคันนางตายแห่งสิดีใจเจ้าปีใหม่พานางเหงาบ่ยากเบาน้องว่าเวลาห้ามบ่ได้จวนจอหมอมา เมื่อคลาใจเหงาต้องทนเอาแม่เจ็บปวดเพียงไร รักษาแผลใจของตัวเองทน อยู่ พี่โชคดีเกิดมามีเนื้อคู่ ใครเขาดูว่าสมกันคู่ครอง เถิดพี่จ๋าไปพบฟ้าสีทอง น้องทนมองทุกกระทมเพื่อพี่ ขวัญเอ๋ย พรามขพรเรียกขวัญวอนวาน น้องน้ำตาไหลผ่านน้องยืนบนบ้านบุญไม่มี หมดปีหลังก็พังทลายปีใหม่พบอับอายน้องเสียดายคุณพี่จงไปดีดังน้องส่งพร ไปนอนเฮือนคนมีมังไปนอนเฮือนคนมีมังน้องเบิดความหวังพร้อมกับปีใหม่คนอยู่หลังเจ้าป่าปล่อยไว้ ไก่น้องกูว่าขึ้นไปเป็นอื่นพร้อมกับปีใหม่ มันแสนเสียใจแท้เด้ อาย โอ้เมียก็เก่าพี่น้อง เมียก็เก่าแต่ก็มีความสุขค่ะขอบคุณค่ะสวดสวดแน่ค่ะ